วันนี้มีเคสจากทางบ้านส่งลายมือมาให้ดูนะคะ ว่าสามารถที่จะเอามาเผยแพร่ได้ ซึ่งเป็นลายมือที่แปลก เพราะว่ามีเส้นสมองสองเส้นค่ะ เดี๋ยวจะเจาะให้ดูเป็นบางเส้นนะคะ ว่าสำหรับในลายมือนี้ค่ะ เป็นลายมือของผู้หญิงจะดูนิ้ว เอ่อ จะดูมือซ้ายเป็นหลักนะคะ สำหรับผู้หญิงดูมือซ้าย สำหรับผู้ชายดูมือ ดูมือขวาค่ะ เป็นสิ่งที่ชะตาชีวิตกำหนดมา เส้นสมองนะคะ เขาจะมีด้วยกันสองเส้นคือเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนที่มีเส้นสมองสองเส้นนั้นก็คือสิ่งที่ดีนะคะ เหมือนกับไมเคิลแจ็คสันค่ะ นักร้องชื่อดังก้องโลกที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็มีเส้นสมองสองเส้นเช่นเดียวกันค่ะ นั่นหมายถึงว่าเขาจะมีทักษะความเฉลียวฉลาดนะคะ ที่เก่งสองอย่าง คนที่มีเส้นสมองสองเส้นนะคะ เดิมทีในในเส้นนี้นะคะ ก็จะเกิดมาแบบนี้ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งเกิดขึ้นมาพร้อมกัน ในช่วงที่มีเส้นสมองสองเส้นนะคะ ก็คือช่วงตั้งแต่ตอนวัยเด็กค่ะนะคะ ผ่านอายุ ยี่สิบ มา และก็มาถึงประมาณ สี่สิบ พอถึงประมาณ สี่สิบ เส้นสมองก็จะเหลือเหลือเส้นเดียว คือเส้นนี้นะคะ ดังนั้นช่วงก่อนอายุ สี่สิบ เนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีความสามารถหรือมีความเฉลียวฉลาด สองอย่าง สองด้านนะคะ อาจจะเก่งทั้ง เอ่อ บู๊และหวุนก็ได้นะคะ เก่งทั้งในเรื่องของงานฝีมือ และเก่งในเรื่องของการคิดคำนวณด้วยก็ได้ ดังนั้นถือได้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความสามารถมากกว่าคนปกติ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการที่ได้รับการพัฒนาด้วยนะคะ ทักษะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ที่การพัฒนาด้วยค่ะ มันถึงจะเชี่ยวชาญจนสามารถนำมาเป็นอาชีพหรือสร้างรายได้ให้กับเจ้าของมือได้นะคะ ดังนั้นใครที่ไม่ว่าจะมีเส้นชีวิตสองเส้น เส้นสมองสองเส้น หรือเส้นใจสองเส้นนั้น ก็ย่อมดีทั้งสิ้น เพราะเปรียบเหมือนกับเรามีอะไร เรามีของเยอะกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ ส่วนเส้นชีวิตนะคะของเขาเนี่ยเกิดรวมกับเส้นสมอง นั่นหมายความว่าเขาเป็นคนที่มีความใกล้ชิดและผูกพันกับครอบครัวค่ะ และเส้นชีวิตนะคะที่แยกออกมาแบบนี้นะคะ บั้นปลายชีวิตก็จะมีรากฐานที่มั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีพลังชีวิตที่อ่อนแอลง เพราะว่าเส้นที่แยกจากกันนั้นนะคะ ก็จะเหมือนกับมันแบ่งพลังของร่างกายไปนะคะ แต่นั่นหมายความว่าเขาอาจจะมีที่อยู่สองที่ก็ได้ เดินทางไปเดินทางมาระหว่างบ้านสองบ้าน หรือสองจังหวัด หรือสองประเทศก็ได้นะคะ หรือไลฟ์สไตล์ของเขาจะมีลักษณะของการที่เอ่อ มีคนละอย่างแตกต่างกันนะคะ ไลฟ์สไตล์มีสองแบบ หรือจะหมายถึงการที่เขาได้มีคนในครอบครัวนะคะ มา มาดูแลช่วยเหลือนะคะ ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าอีกเส้นหนึ่งที่แยกออกมานั้น มาจากเนินศุกร์ ซึ่งเป็นเนินของครอบครัว ในช่วงบั้นปลายนะคะ อายุประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ไปแล้วนะคะ ในวัยเกษียณแล้วก็จะอยู่กับครอบครัวนะคะแต่ก็เขาก็มีชีวิตเป็นของเขาเอง มีไลฟ์สไตล์ของเขาเองด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าครอบครัวอาจจะเข้ามามีส่วนร่วมมาดูแลมาอยู่ใกล้ชิดมากกว่าช่วงที่เขายังเป็นวัยหนุ่มอยู่นะคะ สำหรับเส้นสมองนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามีสองเส้นก่อนอายุ สี่สิบ นั้นเขาคงจะต้องทำงานหนักหรือว่ามีความเชี่ยวชาญนะคะ สองอย่าง สองด้านทำงาน สองอย่าง หรือมีความถนัด สองอย่างนะคะ แต่พอหลังอายุ สี่สิบ ไปแล้วนะคะ ก็อาจจะเกิดความมั่นคงในชีวิตแล้วละ อาจจะมุ่งเน้นนะคะ โฟกัสไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง งานใดงานหนึ่งนั่นเองค่ะ และเส้นสมองที่ยาวเกินนิ้ว นางก็จะออกเป็นคนคิดมากคิดวิตกกังวล นะคะ คิดเยอะไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ ส่วนเส้นใจนะคะ เส้นใจดีค่ะ ยาวนะคะ มาจนถึงระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ เส้นใจที่ดีนะคะ ก็จะส่งผลให้เป็นคนมีความสุข มีชีวิตคู่ที่มีความสุข มีชีวิตครอบครัวที่ผาสุกนะคะ ไม่ขาดก็แสดงว่าไม่เจอกับอุปสรรคในเรื่องของครอบครัวหรือว่าชีวิตคู่ชีวิตรัก และเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์พุ่งตรงไปยาวไปจนถึงใต้ โคนนิ้วกลางนะคะ ไปยังเนินเสา เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์นั้นเป็น การงานเกี่ยวกับต่างประเทศได้นะคะ จะทำอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ เงินที่ได้มาจากต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศได้หมดเลยนะคะ รวมถึงการที่เขามีความสามารถด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการ การสร้างนวัตกรรมความคิดแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะ ก็จะส่งผลให้เขานั้นมีอาชีพการงานที่มั่นคง เพราะความเฉลียวฉลาดด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรมากเลย เพราะว่าเป็นคนที่มีเส้นวาสนาที่ยาวนะคะ ต่อเนื่องผ่านเนินแห่งความลำบากนะคะ ที่ลาบอังคารมานะคะ แล้วก็ขึ้นมายังเนินเสาได้อาชีพการงานที่มั่นคง มีความเพียรพยายาม ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามาจนถึงบั้นปลายของชีวิตเลยทีเดียวเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือผ่าน สามสิบห้า มา ช่วงนี้ก็ผ่านอายุ ห้าสิบ มาขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึง หกสิบ เจ็ดสิบ เลยทีเดียวเลยนะคะ เป็นคนที่ ทำงานมาโดยตลอดนะคะ และเป็นคนที่มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานด้วย เพราะว่ามีเส้นอาทิตย์ที่ยาวมากๆเลยนะคะ เส้นอาทิตย์คือเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองค่ะนะคะ เขาจะก้าวหน้าในอาชีพการงานไต่เต้าไปในระดับผู้บริหารระดับที่สูงขึ้นได้ และประกอบกับเขายังมีเส้นพุธนะคะ ที่ยาวไปจนถึงเนินพุธนะคะ ใต้นิ้วก้อยอีกด้วย เป็นคนที่มีหัวทางธุรกิจการค้าการขายประสบความสำเร็จทางด้านการค้าการขายทำธุรกิจ และยังเป็นคนที่มี ความเก่งกาจในเรื่องของ การพูดเจรจาติดต่อเก่งนะคะ ฉลาดในการใช้คำพูด พูดจาเป็นเงินเป็นทองอีกด้วยค่ะนะคะ จะเห็นได้ว่าเขามีเส้นดีๆมากมายเลย แต่ถ้าพูดถึงเส้นที่เสียล่ะมีไหมนะคะ เส้นที่ขวางมือนะคะ ทุกเส้นเป็นเส้นอุปสรรค เป็นเส้นแห่งความคิดมาก เป็นเส้นแห่งปัญหาทั้งนั้นเลย ถ้าเส้นขวางมือมาตัดกับเส้นชีวิตก็เกิดปัญหาชีวิตนะคะ เส้นที่ขวางมือมาตัดกับเส้นสมองก็เกิดปัญหาในเรื่องของระบบความคิดประสาท กระทบกระเทือนในเรื่องของระบบประสาทความเครียดต่างๆ และถ้าเส้นมาตัดกับขวางนะคะ เส้นขวางมาตัดกับเส้นวาสนานะคะ ก็หมายถึงการงานมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ ที่เข้ามาขัดขวางในเรื่องของการงานนะคะดังนั้นเส้นที่ขวางที่ออกมาจากเนินศุกร์นะคะ หมายความว่าปัญหาของครอบครัวเข้ามาส่งผลกระทบต่อชีวิตต่อการงาน หรือต่อระบบความคิดระบบประสาทได้ ทำให้เกิดความเครียด ต้องแก้คอยแก้ปัญหาให้กับครอบครัวหรือรับภาระ ปัญหาของครอบครัวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็คงจะมีอีกหลายๆเส้นนะคะ ที่จะได้วิเคราะห์กันแบบละเอียดละเอียด แต่เนื่องจากคลิปก็ไม่อยากให้ยาวมากจนเกินไปนะคะ ก็พอเห็นว่าน่าจะพอสมควรนะคะ ในการดูเส้นหลักๆนะคะ เส้นที่เป็นประโยชน์และเส้นที่เป็นปัญหาให้กับทุกท่านนะคะ ได้ดูผ่านการวิเคราะห์ของเคสลายมือของคนที่มีเส้นสมองสองเส้นในคลิปนี้ค่ะ สนใจอยากดู ลายมือด้วยตัวเองนะคะ มากกว่านี้เรียนรู้มากกว่านี้นะคะ ติดตามได้ใน playlist ดูลายมือด้วยตัวเองนะคะ อาจารย์ก็ได้ทำไว้เป็นร้อยกว่าคลิปแล้วที่สอนเรื่องของการดูลายมือด้วยตัวเองค่ะ ไปศึกษากันได้นะคะ คลิปต่างๆมากมายที่ทำไว้ให้เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ ดูลายมือด้วยตัวเองส่องชะตาชีวิตของตัวเองค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ